สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มาจัดโปรคลื่นแขวนดักนกกวัก ดักนกอีลุ่ม ในราคาชุดละ 260 บาท จัดส่งฟรีครับผม เนี่ย เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนกันเลยครับผม นี่ก็จะเป็นคลื่นแขวน 41 บ่วงนะฮะ ขนาด 4.5 นิ้ว แถมรังเก็บหนึ่งอัน แถมกระดิ่งหนึ่งอัน ราคา 260 บาทนะฮะ จัดส่งฟรี บริการเก็บปลายทางแบบ COD ครับผม รอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน ก็สิจัดโปรให้อยู่ 20 ชุดครับผม สำหรับท่านใดที่ได้เข้าเบิ่งคลิปเบิ่งวิดีโอกะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม เป็นสินค้าใหม่ๆครับผม ที่ทางค่ายเซียนคลื่นได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องนะ เป็นคลื่นแขวนดักนกกวัก ดักนกอีลุ่ม รายละเอียดความชัดเจนกัน เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆตามภาพเลยครับผม นี่ฮะ เป็นเอ็นเบอร์ 120 ครับผม สายหนา PE ห่วงทองเหลืองนะฮะ เนื้องานความชัดเจนความละเอียดตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับ ความสวยความงามนะฮะ นี่คือ 260 บาทครับผม จัดส่งฟรี บริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD สำหรับท่านใดที่ตามหากะเบิ่งรายละเอียดครับผม มักชอบกะทักเข้ามาได้ครับผม โทร 0927635570 หรือสิทักเฟซทักไลน์ เดี๋ยวผมพิมพ์รายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจกะติดต่อเข้ามาครับผม ก็ขอฝากรายละเอียดไว้กับพี่กับน้องส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ